ครับสวัสดีครับผมชายนะวันนี้ผมพาแนะนำรถนะครับ MG4 รุ่นใหม่นะรุ่น D พัทตัว Long Range นะครับวิ่งไกลสุด 540 กิโลต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้งนะครับคันนี้ราคาพิเศษครับ 719,900 บาทนะครับก่อนปรับราคานะครับคันนี้ราคาที่ปรับแล้วน่าจะสูงขึ้นประมาณ 769,900 บาทนะครับใครอยากได้รถรุ่นนี้นะครับ MG4 รุ่น D Long Range นะครับราคาพิเศษนะครับดูคลิปนี้ให้จบผมจะรีวิวคันนี้ให้ดูนะครับวันนี้ผมมาแนะนำ MG4 รุ่นใหม่นะครับรุ่น D พัทนะครับเป็นตัว Long Range นะครับวิ่งไกลสุด 540 กิโลต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้งนะครับคันนี้แบตใหญ่มากนะครับ 64 กิโลวัตต์อาวนะราคาแนะนำนะครับ 719,900 บาทนะครับช่วงเปิดตัวนะครับแล้วราคาจะเพิ่มนะครับภายในเดือนหน้านะครับเป็น 769,900 บาทนะคันนี้แบตใหญ่มากนะครับ 64 กิโลวัตต์อาวนะครับชาร์จไฟ DC รองรับได้สูงสุด 140 กิโลวัตต์นะครับ AC 7 กิโลวัตต์นะครับคันนี้สวยมากนะเป็นรถรุ่น D นะครับหลังคา two-tone ครับรวมถึงตัวได้สปอยเลอร์ด้านหลังแล้วนะครับสำหรับรุ่น D พัทนะครับจะได้ไฟท้ายนะครับเป็น Full LED แบบยาวนะถ้าเป็นรุ่น D ปกตินะครับ ไฟท้ายจะเป็น LED แค่ตรงนี้นะครับรุ่น D พัทจะได้ LED แบบยาวรวมถึงตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับจากโรงงานนะครับ หลังคาดำ two-tone นะครับ สวยมากนะครับเหมือนรุ่นท็อปนะครับรุ่นนี้จะมาแทนรุ่น X นะครับเซ็นเซอร์ถอยมีทั้งหมด 4 จุดนะครับพร้อมกล้องมองหลังนะครับผมพาดูตัวชาร์จ นะครับชาร์จ DC ได้สูงถึง 140 กิโลวัตต์นะครับชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะครับ 20-80% นะครับใช้เวลาแค่ 25 นาทีเท่านั้นเองนะครับรุ่นนี้นะครับชาร์จ AC ทั้ง DC ทั้ง AC ได้นะครับฟรีโฮมชาร์จรวมถึงตัวรับประกันแบตเตอรี่นะครับตลอดอายุการใช้งานนะครับรวมถึงตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับอันนี้เป็นตัวขับหลังนะครับมอเตอร์เดี่ยวนะครับรุ่นนี้ มี ของแถมถ้ามีพวกโฮมชาร์จนะครับตัวสายชาร์จฉุกเฉินให้ด้วยนะอันนี้เป็นตัวสายชาร์จฉุกเฉินนะครับ รวมถึงค่าติดตั้งก็มีให้ด้วยนะครับ ราคาพิเศษนะครับใครที่อยากได้รถที่วิ่งไกลต้องเป็นรุ่นนี้ครับราคาประหยัดมากเลยนี่ เป็นเบาะหนังสังเคราะห์สลับผ้านะครับเบาะพับได้ 40-60 นะครับนี่ครับ มีช่อง USB ด้านหลังนะครับ กุญแจแบบ Keyless Entry นะครับเปิดปิดรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ ครับเป็นกระจกออโต้ทั้ง4บานเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังมัลติฟังก์ชันครบนะครับอันนี้มีตัวเตือนการชนด้านหน้าด้วยพร้อมเบรกให้อัตโนมัตินะครับ นี่ครับหน้าจอนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ ตัวเกรดจะเหมือนกับรุ่น D ทุกอย่างนะครับเพียงแต่จะได้ตัวออปชันต่างๆเพิ่มขึ้นมาจากรุ่น D นะครับภายนอกจะเหมือนตัว X ทุกอย่างนะครับหลังคา two-tone นะครับ รวมถึงตัวสปอยเลอร์ด้านหลังรวมถึงตัว ไฟท้ายแบบ LED แบบยาวนะเกียร์ไฟฟ้านะครับนี่ครับ หน้าจอมีขนาดใหญ่นะครับ เป็นหน้าจอสมัยใหม่แล้ว สามารถเชื่อมต่อได้แบบไร้สายนะรวมถึงตัวดู Navigator ได้ทั้งหมดนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังโทนภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ รุ่นนี้ ผมว่ารุ่น D พัดคุ้มแล้วนะครับ ได้กระจกมองข้างสีดำนะครับ หลังคา two-tone นะครับ นี่ครับใครสนใจนะครับอยากรถรุ่น D พัดราคาพิเศษนะครับ 719,900 บาทนะครับ ก่อนปรับราคานะครับ รุ่นนี้ยังไงใครสนใจทักมาได้นะครับ ดาวพิเศษครับเริ่มต้น 5%นะครับ ยังไงเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ